สวัสดีฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม คนเดียว แต่ก็เล่นกับบัตร หนึ่ง player โอเค นี่เราจะสร้าง map เองได้กดที่ตรงนี้
ว่าคนร้ายน่าจะต้องการลงมือกับวัยรุ่นทั้งสามคนที่นั่งหน้าร้านสะดวกซื้อ
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้
นะฮะแต่ก็เป็นจังหวะที่กลุ่มผู้ตายเนี่ยมาอยู่ตรงนั้นพอดีหรือเปล่า
โดนลาวาทีเดียวตายด้วย ใช่ไหมพีม
เขาสันนิษฐานว่าน่าจะยิงผิดตัวนะ
ใช่ไหม ใช่ไหมน้องพีม
อ่าเดี๋ยวตำรวจเช็ควงจรปิดก่อนน่าจะได้ข้อมูลเบาะแสเพิ่มเติมครับ
ตูใจ
คุณผู้ชมคะปลายสัปดาห์นี้ก็ต้องเดินทางนะคะ เพื่อกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ช่องแปดก็เลยมีจัดแคมเปญนะคะ จะได้ส่งทุกคนกลับบ้านอย่างอุ่นใจค่ะ นี่นะคะแคมเปญสงกรานต์อุ่นใจกลับบ้านปลอดภัยกับช่องแปดนะคะ กิจกรรมเรามีอยู่ สามวันค่ะ
อื
วันที่เก้า
ม
สิบ และ สิบเอ็ด เมษายน ในช่วงเย็นๆนะคะ ห้าโมงถึงหกโมงเย็นที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ
เออ
คุณผู้ชมจะเจอกับทั้งดาราและผู้ประกาศข่าวนะคะ ใครที่เดินทางไปหัวลำโพงวันที่ เก้า เมษายนนี่แหละค่ะสี่ท่านนี้ห้าท่านนี้นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีคุณโอมสิริวัฒน์คุณเทียนอัญชลี คุณมังกรประภาวิน คุณแนทที่กำธรคุณเมย์ชนิดนันท์วันที่สิบนะคะ วันเสาร์ จะเจอกับเนี่ยค่ะ คุณฝ้ายเวรุรี คุณณชาบานิซ่า คุณมาร์คอภิวิทย์ คุณเกียรติร่มเกล้าแล้วก็คุณฟ้าพัทรพลด้วย
ใครโดนลาวาคนนั้นตายเลย
วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ เจอกับคุณนนนี่นัชชานะ คุณภูมิภูริพันธ์ค่ะ คุณนนชานนท์คุณเปรมธนะ
ฮะ คุณเปรม
แล้วก็มีคุณพี่โจธีระนะคะ แล้วก็คุณเจด้วยช่วงข่าวค่ำนะคะ
คุณเปรมก็มา
เอาล่ะก็ไปเจอกับทั้งดาราแล้วก็ผู้ประกาศข่าวได้นะคะ
แม่ แม่
จะเป็นตัวแทนส่งทุกคนกลับบ้านกลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัย ขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดี ผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์ก แลคโตสฟรีโออิชิพลัสซีและปตทค่ะ
เรือ ลม ตัว
วันคืนนี้ผ่านไปเร็วนะ เผลอๆแป๊บเดียวสงกรานต์อีกแล้วสงกรานต์ทีไรก็ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะอ่าวันนี้ปากท้องต้องรู้นะคะ
เอ๊ะ
มีเมนูเด็ด
เอ้ยอะไรเนี่ยไม่กิน
ให้ชมกันด้วยแต่ว่าร้านนี้จะหน้าตาไม่ค่อยเหมือนที่อื่นค่ะ
ไม่กินปังโก
เพราะเขาทำเป็นปอเปี๊ยะข้าวเหนียวมะม่วง
กินอยู่ตรงนี้
เป็นไอเดียใหม่นะคะที่ตลาดนั่นเองอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ
ลาวา
รวมถึงนราธิวาสด้วยนะคะ
แก ต้องโดนลาวาตาย
จะพาไปดูเอ๊ะลูกอะไรอะเนี่ยคาดเดากันไม่ออกเลยนะคะเขาบอกทำขนมก็ได้ทำเครื่องดื่มก็ดี เดี๋ยวกลับมาเฉลยกันกับคุณตรวจคุณแนทนะคะ ในปากท้องต้องรู้เก้าโมงสิบนาทีค่ะ
ครับหมดเวลาแล้วนะครับภาพปิดท้ายวันนี้จะพาไปดูปะการังปล่อยไข่แถวแถวหมู่เกาะชุมพรนะครับเขาบอกว่าปีละครั้ง
ปะการังปล่อยไข่ ไข่
สวย
ปล่อยไข่ออกมาแล้วเม็ดเล็กๆ
ที่แปลว่าจูเนี่ยนะ
มิลสองมิลเนี่ยนะฮะไปดูภา
ค่ะ
<laughs>
พปิดท้ายแล้วกันพรุ่งนี้หกโมงเช้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับบุญรักษาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ เราอยู่ในกล่องใหญ่ๆแผ่นหนึ่ง ลบอันนี้ก่อน
ดูแลคุณเองทุกวันด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเจ็ดชนิดใน
เออนี้ลบ
เอส โอ เอ็ม Time Capsule Pro สั่งซื้อสินค้าโทร หนึ่งเจ็ แปดหนึ่ง
นี่
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง
ดิฉันเป็นตัวแทนจาก Happy Home Property ค่ะเรียกว่าฟ้าก็ได้นะคะ
แล้วก็นี้เด้งดึง
ผมบิลสโตนครับ คุณฟ้าครับ นี่ ซี เค เพื่อนผม
โลกนี่มันกลมจังเลยนะคะ
เปิดเกมลุกครั้งใหม่
คุณบิวเป็นรุ่นพี่ที่ผมรัก ผมจะไม่มีวันยอมให้ใครเข้ามาทำให้ชีวิตของเขาวุ่นวายเด็ดขาด
ฉันเนี่ย จะทำให้เพื่อนรักคุณเนี่ยมีความสุขต่างหากล่ะ
เออ
ไม่เคยมีอะไรหยุดเธอได้
ให้ผมพาทุกคนขึ้นห้องดีไหมครับ
คิดที่จะมีอะไรหลักฐานหรอ ฟ้าเธออยู่หรือเปล่า ทองนะคะฟ้าอธิบายนะฉันทำไม่ดีกับเธอตรงไหนถึงตอบแทนฉันแบบนี้ใส่หัวไป
ภรรยาคืนนี้หนึ่งทุ่มตรง
ใส่ใจ
เน้นแต่ของที่ใช้เน้นแต่ของที่อ่อนแอ
ไวโร
กว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมาในชีวิต ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย
อืม เอ็งทำอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชม
อะไรอะไรครับ
เอานมไปกินก่อนงั้น
ผมกิน นมหมด
นมมี
เอ้า
มายายแก้วให้
เออเออ